สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2B Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Far Cry 2 นั่นเองนะครับ ก็ผมก็เล่นแต่ไม่ทำ walkthrough นะครับ อยากให้มาลองกันเองมากกว่ากับความมันของเกมเกมนี้ เกมเก่าแต่ประสิทธิภาพบอกตรงๆว่าเก่ามากๆนะครับ วันนี้ผมก็จะไปรับ quest ที่ไหนดีครับ ไปที่รูปถ้วยนะครับใกล้ๆกับเมืองใหญ่แล้วกันเพราะผมพักก่อนถ่ายก่อนหน้านี้คือผมตายแล้วก็มาโผล่ที่จุด save ตรงนี้นะครับ ไกลแบบซบเลยนะเนี่ย ก็เลยไหนๆก็ไหนๆมาถ่ายกันดีกว่านะครับ เพราะภารกิจของผมก็ยังไม่ทันทำเลยโดนโจรฆ่าตายซะก่อนระหว่างทาง โอเคกลับไปทางนี้นะครับ ทางไหนวะ โอ้ยโจร น้อมรับคำท้า จะไปไหนครับจะไปไหน MP5 นี่ ยิงไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ป่าใส่แม่งโอ้ ตายว่าอย่างนี้แหละ ผมเป็นผู้ที่เจอโจรในพ่อชอบลงจากรถไปฆ่านะครับ โอเค ก็เลยประมาทไปหน่อยครับนึกว่าตัวเอง กูเทพนะครับนึกว่ากูเทพนะครับนึกว่าโจรพวกกระจอกนะครับโดนโจรขับรถชนใส่นะครับกลับมาเกิดใหม่เลยครับลืม save ครับ <laughs> โอเคเราก็เป็นโดดเดี่ยวผู้น่ารักนะครับ
Forever alone!
เปิดประตูครับเข้าไปเอาของครับ เรามาเอาไอ้นี่ครับ AK ครับ แล้วก็ ผมลง DLC ไปนะก็คือเป็น Fortune Pack หรือเปล่า ก็จะมีหน้าไม้ยิงลูกดอกลูกระเบิดนะครับกับปืนลูกซอง แฝดนะครับลูกซองแฝดกับปืนลูกซองเก็บเสียงนะครับก็ไม่ค่อย ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะเป็นอาวุธระยะใกล้นะครับมีลูกดอก มีหน้าไม้ระยะไกลอันเดียวนะครับ โอเค อาวุธของผมมีอะไรบ้างนะครับมีมีดนะครับมีPKM นะครับ แล้วก็ AK นะครับแล้วก็ UC อันหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยน PKM หน่อยเพราะประสิทธิภาพมันเริ่มสนิมขึ้นแล้ว เกมนี้ถ้าใช้ปืนเป็นนานๆนะครับคุณอาจจะยังไม่รู้นะครับคือว่าปืนมันอาจจะพังได้นะครับ เมื่อดูกันนะครับสนิมก็เหมือนเดิมหรือเปล่าวะช่างมันเถอะครับเปลี่ยนไปเถอะ เพราะว่า AK ของผม เมื่อประมาณวันก่อนก็ เป็นอะไรไม่ได้เก็บจากศัตรูนะคืออยู่ๆมันก็ยิงกระสุนติดนะครับก็เลย พอมาเปลี่ยนมานี่คือแจ่มเลยโอเคข้างหน้ามีป้อมโจร ชนแม่ง <laughs> โอเคเอ้ยจะถือมีดบูทำไมเนี่ยเอา PKM ออกมาทำไม
Oh shit, what's happening?
AK คงยิงแบบ AK ยิงไม่โดนเลย เดี๋ยวบอกทริคกันทีหลังการยิง AK AK คุณยิงแบบนี้ครับ ยิงเป็นชุดๆแล้วก็หยุดอย่างนี้ แล้วก็หยุด ชุดๆแล้วก็หยุดแต่ย้ำๆครับ ยิงเป็นชุดๆแล้วก็หยุดแต่ย้ำๆก็อย่างนี้ไง อย่างเงี้ย เสียงมันจะเพาะกว่า แถวนี้รู้สึกว่า จุดเก็บระเบิดนะ โอเค เอา UC ออกมาครับ โอเคไปทางไหนเอ่ย เราจะทางที่ใกล้สุดคือทางนี้ครับ ใช่ป่าวะ โอเคทางนี้ เอ้ยทางนี้นี่ว่ะเฮ้ยทางไหนวะ ทางแม่งทางไหนกันทางนี้ เอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย รถพังง่ายเอ้ย บอกตรงๆนะครับ UC เป็นปืนที่อัตราความลั่นของกระสุนนี่เร็วมากๆนะครับ เอา โอเคเราก็จะไปทางนี้แล้วกัน รู้สึกว่าทางนี้จะเร็วกว่า มันจะไปเคลียร์ป้อมโจร โอ้ยรำคาญเว้ย อะไรวะ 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 ทำไมวะ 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 เผาแม่ง PKM ก็เหมือนกันครับยิงย้ำๆแต่เป็น ยิงอย่างเงี้ยเราจะควบคุมกระสุนได้ดีครับ เนี่ยถ้าเรายิงแบบทางนั้น จะดีขึ้นครับถ้าเรายิงอยากยิงแบบ ตรงๆครับกระสุนพุ่งถึงเป้าหมายแน่นอนครับ ยิงเป็นชุดๆแต่ย้ำๆครับแต่ระยะไกลนี่บอกตรงๆว่าต้องไม่อยาก อะไรวะ2 ขวดเองกูไม่ได้เผาป่านะ <laughs> ยิงเป็นชุดๆแล้วก็ย้ำๆครับ ระเบิดสิ ลืมไปมาราธอนต้องใช้น้ำมันดีกว่า นี่นะ รถนั้นพังนี่กัน โอ้คลิปนี้นานแน่นอน ก็เอามาทำให้เรียกความ ดูแก้เบื่อไอ AVP นะครับ ส่วนสาระมีด้วยเหรอนี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำโพสต์มีคอนดีไหมเพราะว่านั่งแปลอยู่นานพอสมควรแล้วนะครับ กะว่าจะให้แม่ผมช่วยแปลนะครับ เพราะว่าศัพท์ทางทหารนี้ผมก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องศัพท์ทางทหารเท่าไหร่ แปลไปเดี๋ยวมั่ว แปลไปมั่วมานี่ก็คุณท่านผู้ชมทั้งหลายอาจจะไม่เข้าใจว่าอะไรวะนี่มึงแปลอะไรของมึงวะนะครับ ผมว่ามันน่าจะอยู่ใต้สะพานนะ โอ้นี่ไง อยู่ทางนี้ครับ อยู่บนโน้นครับ โอ้ต้องขึ้นนะ โอเคครับ วิธีดูว่าเพชรอยู่ไหนนะครับไม่ใช่ที่ว่าคุณต้องเดินไปแล้วหาว่ามันกระพริบ อย่างนี้นะครับให้ตายมันก็ไม่เจอครับ คือคุณต้องอยู่ระดับแถวนี้แล้วก็หมุนดูรอบๆนะครับ รอบๆรอบๆเขียวค้างเมื่อไหร่คือทิศที่เพชรอยู่ครับทิศที่เพชรอยู่ก็คือทางนี้ครับ ตรงนี้ครับแนวนี้ครับ ให้ดูเอาว่าเพชรคุณอยู่ตรงไหน Far Cry 2นะครับเพชรจะอยู่ถ้าเพชรอยู่บริเวณสะพานคือมันจะอยู่แถวๆมุมนี้มันจะมีเหมือนหน้าผาให้คนพอไปได้อยู่นะครับ เอาล่ะครับ ขึ้นกลับขึ้นไป ต้องกลับขึ้นไป เรางกเพชรครับ โอเค สาระนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วสะพานเวนมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ ไฟ จริงเราก็ เอาละเราจะขับเข้าไปในทางรถไฟนะครับ ร้อยวันพันปีก็ยังไม่เห็นรถไฟเลย เฮ้ย นี่ครับเจอเพชรละ ก็ต้องลงไปนะครับ ระยำ แล้วก็ต้องวิ่งกลับขึ้นไป โอเคถือมีดแล้ววิ่งไปครับ ไม่ได้ทำให้วิ่งเร็วขึ้นครับอยากถือครับ วิ่งลัดทางไป เรารถกูอยู่ไหน เพื่อความไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับผมจะขับเข้าไปในทางรถไฟนะครับ นี่สะพานข้ามแม่น้ำแควเอ้ยทำไมเข้าไม่ได้ เฮ้ย โอเค ขับเข้าไปครับ ภาวนาอย่าให้รถไฟมันขับสวนมาหรือขับไล่ตูดมาก็พอแล้ว พอมาตรงนี้เราก็เข้าถนนนะครับ เย้โอ้ลดความเชียร์แล้วไง เชี่ยแล้วไง เออ ไม่เชี่ยเว้ย เจอซุ้มโจรพอดี นี่ต้องจัดซะหน่อยครับ โอเค เฮ้ยกระโดด เย้ ว้าว ดำน้ำครับ ดำน้ำ ดำน้ำ เฮ้ย เรือ มันยิงมาแล้วนี่หว่า เอ้ย มันเห็นเราแล้ว ช่างมันไป ไม่อยู่ไหนวะ อยู่นี่เอง โอเค หมดละบนฝั่ง หรือยังวะ โอ้ยอะไรเนี่ย เรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้ละ ไอเรือเวนไปไหนแล้วล่ะ ทำไมนายถึงควันขึ้นล่ะฮะ แล้วทำไมติดสตาร์ท อะไรวะ เฮ้ย มันไม่มีรถเลยเหรอเนี่ย นั่นไงคันหนึ่ง เสียงมันอยู่แถวนี้ นี่ไง โอเค รถคันนี้นะครับ เป็นอะไรเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว เอ้ย เพชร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  เพชร โอเคไหน ส่วนตัวข้างหน้ามัน หรือว่าอยู่บนหลังคา เปล่าวะ ทางนี้ครับ อยู่ในนี้ครับ น่าจะอยู่ในนี้ ไหนวะ น้ำ กูอยากขึ้นมายังไงถ้ามันอยู่บนโน้น อ๋อ นี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหนวะเพชร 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 ชี้มาทางนี้แล้วมันเขียวอ่ะ ดูดีๆดิ ทางนี้เหรอ เพชรอยู่ทางนี้ หมดยังทางไหน ทางนี้ นั่นไงเจอแล้ว โอ้เสียเวลาจังเลย ไอ โอเค โอเคครับ เก็บสิ โอเคเราตัดคลิปไปตรงที่ตอนที่เราถึงไอ้จุด โอเคครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับการ cast เกม Far Cry นะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่จุดที่ผมต้องการแล้วนะครับ ก็เราเข้าประตูตรงนี้นะครับผม เพื่อเข้าไปรับ quest ข้างใน โอเคเราจะรับ quest จากใครดีอะนะ จากคนนี้แล้วกัน ให้ไปทำอะไรเดี๋ยวค่อยดูทีหลัง
Hey, got a minute? I have a little problem. There's this guy, Commander Davenport. Dude's been running the supply chain I've been helping out.
ไปช่วย ทหารคนหนึ่ง
Problem is, the guy's trying to run his crew out of the old fort and got nailed, of course.
เขาพยายามหนีแล้วจะถูกยิงโอเค
Point is, his documents are still at the fort, main building. If you can get him and bring him back, I can finish what the dumbass stopped. Thanks, man.
โอเค จุดหมายของเราก็คือโอ้โหข้ามโลก
You're cool.
ข้ามโลก ถ้ามันข้ามโลกขนาดนี้ผมคิดว่าเราควรจะเอากระสุนเอาอะไรสักอย่างนะ โอเค เอากระสุนเต็มยางเต็มแล้วมาลอทอฟ ระเบิดโอเค โอเคก่อนทำ quest ก็ save กันหน่อยเนาะ โอเค เรามาด้วยรถเก๋งครับเราจะไปด้วยรถจี๊ปคันนี้ โอเคทางไหนเร็วสุด ตัดเข้าเมือง ขึ้นบนอ๋อรู้แล้วมันมีเร็วสุดอยู่ก็คือ ขึ้นบนทางนั้นโอเค ขึ้นบนขึ้นบน ไว้ผมจะตัดไปตรง ตอนถึงแล้วละกัน กดออกไงวะเนี่ย